ครับสวัสดีครับเจอสองสายไปเลยอีกแล้วครับ บอ นี่ครับ อืมต้องเพื่อเอาก็ได้ ซอยเล็กๆอืม เออหยำง่าย ลืบบอกก็ได้ตัว
เอาออกแล้วบ่
อืมลืบลืบหน่อยๆ
โอ้มีดเพิ่นก็บ่เข้าเดะ บ่ต้องรื้อดอก
อืม
ไม่ได้ขูดโคกเลย
มีดีซอน อืมจิต คือเก่าเชฟเดียวเหมือนเดิมครับโคตรรอตัดผมใหม่ รอขึ้นหลาย พัดได้ผู้สาวมาแห่งเนียนครับ
จ้าบึงการแต่งตัวเนี้ย
โคตรเนียบ มีนาฬิกาพร้อมครบสุด
โอ้โห
โหอีหยังก็อีหลีนั่นล่ะ
โอ้ย โอ้เจ้าล่ะ
กูก็ไม่ได้เห็นไหม
น้อยน้อยบางบางบ่
หน่อยที่สุดในโลก แซ่เลือดไปเลย สดกินรส เย็ดลูก ใส่เดี๋ยวไปเนี่ย
บ่มีเงินแกะหอยไปขายตลาดแล้วบูเดีย
หึ
โลละร้อยแปดสิบ
แกะอิหยังเกาะ
แกะหอยเชอรี่ขาย
ปาดมันหาง่ายเดะหอยเชอรี่กันก็ได้
กูว่าเต็มบอนเนาะอยู่หั่น
อยู่ไส
มีไว้ทำปั่นอยู่ขาย
บ่
โอ้
บ่หอย
วานอยู่บ้าน
เนาะ
เนี่ยปลาไงมันเหี่ยเนี่ย
ขี้เพียโว้
ปาดขี้กากเกิน
เอามาตรงพี่แม่หันพี่ปาด เบี้ยออกเรื่องเบีย
เลียวออกมา
เบี้ยนตัวให้บอกเฮ็ดเฮีย นี่นี่
ถิ้มโลดเนาะ ใส่อัน
มือไฟใส่หล่นแล้ว พี่ได้ไปครัวเนาะ เฮ้ยเสียไว้เลย มา แซ่เขาน้ำเขาเนื้อมากมาก เสียบไงสิเสียบ เสียบไหมเนาะ
เก็บยาก
เสียบแซ่บ
เก็บยาก
เรียบโรบอตอน
ไม่ต้องห่วง
เซฟแข
เมื่อก้อยครับจากเสียบทางไก่เนาะ
คุณนะตวงผมนะเอ้ย เอ้ยถ้าเบิ่งแล้วติ
นี่ตวง สอง อย่าว่าได้สองเฮือน
สองซ้อนดิ
ไม่ต้องตวง
โอ้หนักก็ข่อยอีกมาได้ข่อยซูซีกันแล้วข่อย
ของ ประมาณเดียวกัน
เออซูซีกันล่ะ
เยอะๆโหลดอะไร โอ้เห็นก่อครัวเว้ย
ง่าย
ได้หน่อยน้ำปลา
นี่เค็มไหม ฮัลโหล
บุเข้มดอก
อืม
ไม่ได้เกลือเนาะ
อยู่บ้านอ้าย
เบ้ย ครับอีหลี โอ้หอมของหัวเลยวะ เผ็ดพ่อบ่ล่ะมีลูกโดดบ่ล่ะ ซิมซิม ยังไงแซก
อืม พอดีครับ
ครึ่งหนึ่งก็ได้
อื้อหือ
เอาละเอาละ
อุ้ย
ที่สุดของแก่แล้วเนี่ย พอแล้วเนี่ย
ครับ
พอน้องแมว
พอกันก็พะเย่ไม่ไหนก็
ไม่ได้ยินอยู่อย่าง ไปเยี่ยพ้องมันกินเนื้อสัตว์
เขาห้างเขาห้างเขาห้าง
จำมาก เป็นครับ อืม อำลม มันก็บ่ขมเดี๋ยว ต้องทดด้วย
มึงเบิ่งไว้เดี๋ยวมึงเบิ่งไว้มึงเบิ่งไว้สเต็ปนะ มึงอะ
นี่แม่คำเขามึงแม่
บ่
<laughs>
คนแรง
อืมน้ำเข้าไปอะ
ฝันดีอื้อหือ บ่รอดบอกเลยนี่ อุ้ย โอ้ มันสู้กูบ่ได้แล้วเบียว กูจะเกแล้วมึงอ่ะ
ออกของให้ซื่อดอก
หืม กดสาก อืม
จังคัก
นั่นนะครับมาละ บัตร อำลำ ลองนะ ไปอยู่กับน้องกลาง ถ้าไป
บัว
ไปอีกระบมือนี่
ไปตัว
รออะไรติ
อืม นั่นน่ะ
มึงไม่ยิงป้อมไม่อีกเลยอ่ะควยยิงแม่งคลิปมึงก็มันคลิปมันก็ตีป้อมมันก็ตี มึงยิงป้อมมึงก็จบแล้วไอ้เหี้ย
จมป่อมไหม
สายกิน
มันโง่อีกแล้วเนี่ย กูเบื่อเบื่อทุกอย่างอย่ายิงป้อมมึงเนี่ย กูคิวสองตัวเมื่อกี้ มึงก็ยิงป้อมบ้าง มึงก็ยิงป้อมบ้างเดี๋ยวมึงค่อยคิวใจเย็นยิงป้อมไปเลย
อืม
อืม
หัวขาวจากเบรกเลย มันจังคัก เป็นยังกินก้อยที่อิ่มอยู่
มันเป็นเนื้อให้
บอก
อืด
กินขึ้นทุกคุมอยู่บอก
มันต้องคัก
เจ้าอยู่เดีย
แบบนี้
แซ่บมาก
แซ่บตำหมูทาบ่เดียว
อืม
โอ้ท่า
แซ่บตำหมูทาอยู่
อุ้ยแซ่บซ้ำเนาะ
มันแซ่บคนละแบบ
สองคนเลยบอก
อืม
บอก
อิหยัง
สองคนเลยบอก
อันใด
กินหมูห้าวัน
อืม
เดี๋ยวมีแบบเสียงหมาบ่ นี่บ่
อืม หมอ ฮะ คืออยู่
มามาต่อต่อก๊อกสอง
คือหยังบ่รู้ว่ะ
นักเรียนทหารกลับมา
อืม เดี๋ยวสองแล้ว
มา ที่เมืองฝีมือทหารอีกค่ายนึงนะ ทางขอนแก่น
หานหนัก
อืม นี่แหละต้องแซ่บเลยละ
แซ่บแซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วอ้าย
บ่า แซ่บที่สุดแล้วบ่เนี่ย
บ่
ฮะ แบบไหนวะ
มีเสียบกว่านี้
มีแซ่บกว่านี้อีก
บ่ครบเครื่องบ่เนี่ย
ตั้งเล่นตั้งที่เล่นเกมตั้งที่กินเขาดิ
อืม
อุ้ย
บาสคอมมาเดินมาอยู่นี่ หาลาบ
โหดเนาะ
โอ้ยรับตาเล่นกันเลยทำไมเดี๋ยว
ลูกชี้เขียวเหี่ยวอยู่
อย่ามึงนอนยุงกัดไปซื้อดีอ่ะ
ต้องเอง
ตอนสองมาอยู่ห่วย
กินกันเพลินๆนะมัน
จักบาทเอา
เอามาละ
ทำโคกกินเป็นลังเลยกูว่า
เออ ขับตัวสองจะมาจักบาทมาบริวารอันนี้นะ
หนึ่งหนึ่งซะสัน
เนี่ย
<laughs> ว่ากันจีพนันกันกันหนึ่งหนึ่งตัวนี่สองสองหนึ่งเหรียญนี่เหรียญซื่อๆเนาะ
โคก โคกวดหนึ่งแปะสองสองหนึ่งนี่
ให้คอยเรียกให้บ่
ฮะบ่ละเนาะ
ดู
ก็ทำสนะล่ะให้เรียกให้พร้อมแม่
กูเลี้ยวกูเรียน
พอ
เอ้ากูไว้ไงเลยกู บางอย่างเรียนแม่กูเรียนเลเตอร์กันเลย
พูน เอาแสงมาสนะแม่
อืมกูเล่นกูเล่น
เดเตอร์กับนาตายาตัว
กูเล่นจูเดิน
จ้า
วูบเดียว
แต่ไม่อยากสีกระหายหรอกกูว่า
จังขัก มันจะได้ล็อก
สมพ่อเฮ็ดอยู่เนี่ยข้าวแซ่บไป
อืมเขาไปเก็บด้วยว่ะ
มาละอีกตามอีก
อืม
บับ
แปด พ่อเมียอยู่เนาะพ่อเมียล่ะ
มึงเดียมมึงเดียมปะ
เคยว่าน้องกลางเดียว มันมีปิ้งไก่กินเด้ออย่างนั้น
บ้าบ่มีปิงกบ
ปิ้งกบละเด้อซุมือนี่
เปลี่ยนไปปิ้งกบแล้ว
เอ อ
อืม แก้วของผมเอา ต้องการเพิ่มเติม คัก แม่ไปเดินมาเขาว่าจะไปเดิน
เห็นมา
หาหัวไปหาผู้สาวซื่อเบียร์
ดูได้บ่มาเทีย
อืม
น้ำขาวเงื่อนได้เดี๋ยวเว้ย
ดูได้ผู้สาวมากินน้ำ
น่าถูกตาคืออยู่
อืม บับ
อืม
นำมาละเบิดเลยบ่
เนี่ยบักหามมีน้องพร้อมป่ะ
แน่นอนใช่ปะ
น้อง
นอน คนหลายหวังเลย
น้องจิ๋วบ่ เอาครับแซ่บครับเมนูมือ
เอาคิ้วว่าป่าเบิ้ลแล้วกูว่า
เอ
ไล่กัด
อ
คลิปนี้ก็ฝากไปให้นี่ครับ
เบิ้ลเนี่ย
อีหลีเดียว
ไปครับแซ่บๆครับ
อื้อหือ